สวัสดีค่ะ อีสานบ้านยายจีน ยายจีน ตาพ่องลาวไต่แมงจีซอนไว้พี่น้อง ลาวสิพาไปยาม ลาวไต่ไว้แต่มื้อวานค่ำๆ เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ ยังฮ้องอยู่เพิ่นน่ะ
หม้อเนี่ย หมาแม่นเพ
จักหม้อละพ่อ
หม้อเดียว
คือจังฮ้องว่าทันเซาอยู่ สิพาไปยามเบิ่งผลงานลาวสิได้บ่เพิ่นน่ะ โอ้ย ลาวก็เดย เขาก็ตัดได้แต่หม่อง โอ้ยเนาะ ทันได้เคิงอยู่พี่น้อง พุ้นน่ะ พาไปยามจีซอน <laughs> พุ้นน่ะ ลาวเปิดไว้แต่มื้อคืนนี่ เสียงจีซอน เสียงเคียงเสียงลาวฮ้อง พาพี่น้องไปชมจีซอนพี่น้อง นั่นลาวไถไฮ่ไว้ ถ้าปลูกแตงโมลาวไถนาไว้ มีบ่น้อ อีพ่อ <laughs> เบิ่งเคียงมือหากินลาวดูบัดนี้ ว่าน่ะ <laughs> แนวฮ้องจีซอน เอ้ย มายามจีซอนพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งดูอีพ่อมีบ่ อันนี้ลาวมายามแต่มื้อคืนนี่ ในนี่ ใส่เฮ็ดจังใด เปิดแหม ว่าทันได้เปิด เออ ลาวเจาะลงจังซี่ เออ นี่แต่มื้อคืนนี่พี่น้องมายามรอบนึงแล้ว โอ้ สดๆ ได้ไว้เบิดคืนอยู่ นาเจ้าของนี่ล่ะ พาดได้หลายอยู่ตัวนี้
มันมาแต่ไสเสียเด้ ตัวจักมือแต่งที่เจ้าของก่อน
<laughs> มาแต่คลองพุ่นล่ะ เออ เฮ้ย ตัวงาม ไข่แล้วพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ วิธีทำลาวเฮ็ดดีๆ พุ่นนะ ลาวเอาถังใส่ไว้แล้วก็ถุงยางก้นหลุม มันบินมา มันก็ไต่ตกลง
อืม ทางถึงว่า
นั่นน่ะ
มัน
<laughs> เคียงเสียงเล่าไฟเล่า <laughs> ไฟโซลาร์เซลล์เล่า
โอ้ย บ่หาจะใส่ก็ได้หรอกไฟ
หอกระจาย
มันเสียงไรก็ได้กดลงคือเก่า
นั่นน่ะวิธีเฮ็ดเล่าก็เลย เฮ็ดง่ายๆผู้ใดอยากก็ซื้อไว้เฮ็ดกินหุ่นน่ะเราฮอดได้กินได้ขายใส่เราเด้อหุ่นน่ะ <laughs> เคียงมือเรา <laughs> ได้หลายเติบอยู่ 2-3 ถ้วยพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่ ติดตามคลิปอิสานบ้านยายจีน ขอบคุณหลายๆค่ะ